สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้ว MG คนเดิมและวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Fairy Tail Forces Unite นั่นเองครับผมโอเคเนาะซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เปิดให้ลงทะเบียนกันล่วงหน้าแล้วเรียบร้อยผมสำหรับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนล่วงหน้าผมอย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันด้วยเดี๋ยวเกมออกเดี๋ยวหาว่าไม่เตือนเล่นช้ากว่าชาวบ้านส่วนใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าเฮ้ยเกมนี้มันเป็นเกมแนวไหนนะรู้แต่ว่าเป็น RPG TurBased วันนี้ผมได้ทำการโหลดของเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศมาทดสอบให้ดูครับผมใช่แล้วของทางจีนนั่นเองอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า gameplay ของเกมนี้มันจะเป็นแบบไหนแนวเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันครับผมไปเข้าเกมเลยโอเคและนี่ก็คือหน้าเลือกตัวละครของเรานั่นเองผมซึ่งตอนนี้จะมีให้เลือกถึง8ตัวละครด้วยกันเป็น8ตัวละครที่
こんにちは。
character ค่อนข้างแตกต่างกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละตัวทำอะไรกันได้บ้างครับซึ่งหลังจากที่เมื่อกี้ผมคลิกดูแล้วจะมีอีก 3สายหลักให้เลือกน่าจะเป็น3สายหลักที่แบบว่าตัวนี้เล่นแบบนี้ได้เล่นแบบนี้ได้ตอนนี้ได้แต่เดาจากสัญลักษณ์ที่มันมีครับผมโจมตีเหรอเป็นหมัดน่าจะเป็นกายภาพมั้งมันก็จะมีตัวอย่างให้ดู
行くよ。お風呂に入れてあげたいわ。
skill 2 skill 3
もっと
ใช่ครับมันก็จะมีพวก skill
強くなれる。
ตัวนี้ให้ดูว่าตัวละครตัวนี้มันน่าจะปั้นสายไหนได้มั้งอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวพอเข้าไทยเสร็จแล้วมีแปลไทยทุกอย่างเรียบร้อยครับผมซึ่งตอนนี้เราต้องงมเข็มในมหาสมุทรไปก่อนเพราะว่าผมอ่านจีนไม่ออก
私、
buff มา
負けないわよ。
อาจจะเป็น buff ฟื้นฟู HP ฟื้นฟู SP อะไรสักอย่างหนึ่งมา ตัวนี้ออกแนวไฟไฟน่าจะเป็นสายไฟใช่ครับเนี่ยยาวๆยาวๆอย่างเงี้ยน่าจะเป็น buff อะไรที่เกิดขึ้นกับคู่ต่อสู้ที่ทำให้เราแบบครั้งต่อไปน่าจะตีแรงขึ้นหรือได้ buff เผาไหม้หรืออะไรพวกนี้ตัวนี้อะไรเป็นรูปไม้ใช้เสียงเหรอครับ อ๋อเป็นประมาณจอมเวทขึ้นเสียงอะไรประมาณนี้เหรอ น่าจะใช่ อ๋ออันนี้ก็ได้ buff ครับผมอันนี้ไฟเหมือนกัน ไฟเหมือนกันได้เป็นท่าเดียวกันมั้ง ใช่ครับท่าเดียวกันกับตัวเมื่อกี้เลยกับตัวน้องเคียวเลย มา ไปดูตัวที่3ตัวที่3เป็นปืน เป็นปืน ยิงได้ โอ้แกตาลิง ไปตัวละครต่อไปครับผมก็เป็นปืนเหมือนกันน่าจะมีรักษาเพิ่มขึ้นมา ก็เป็นเวทสายเวทต่างๆครับผม ที่มันมีมาให้ ในแต่ละตัวละคร น่าจะเป็นอย่างนั้น ฮิวตัวนี้ได้เป็นเพิ่มโล่ ไม่น่าผิดครับผมอ๋อทำ damage ได้ด้วยแต่ละตัวละครก็อย่างที่บอกว่าผมน่าจะมี3สายตัวละครให้เลือกครับผม3สายนักเวทดิ3สายนักเวทให้เลือกเดี๋ยวเราค่อยๆไปเจาะลึกตอนที่เซิร์ฟไทยเปิดอีกรอบหนึ่งเนาะถ้ากับตอนนี้ที่เราจะเล่นเราจะเลือกครับผมเรามาดูก่อนว่าเอ้ยตัวละครที่เราเลือกมาเล่นสายไหนได้ผมก็ น่าจะเลือกตัวไหนดีตัวไหนดีตัวไหนดี อ่ะเป็นตัวนี้แล้วกันเป็นน้องโนริถือเคียวเปลี่ยนชื่อได้ไหม M G B I G ตั้งได้เปล่ามีคนตั้งยัง M G Big ไปครับเฮ้ยมี costume ให้ลองด้วย
せっかくだから。
น่ารักอ่ะชื่อตั้งมั่วๆก็ได้เฮ้ยตั้งไม่ได้เหรอลืมเลือกอะไรทำไมตั้งไม่ได้ลืมเลือกสายเหรอ
せっかく。
ต้องเลือกสายก่อนแล้วค่อยได้ใช่ไหมครับอ๋อ MGB IG ไม่ได้ชื่อผิดแต่ต้องเลือกสายก่อนว่าจะเล่นสายไหนสายกายภาพ น่าจะเป็นสายลมกับสายไฟกายภาพดีกว่าใช่ต้องเลือกสายก่อนอ๋อแต่ละละครเลือกได้3สายพอกดเลือกตัวละครเลือกสายที่เล่นตั้งชื่อและค่อยกดเข้าเกมได้ ถ้าฟังไม่ผิดจะเป็นเสียงภาคญี่ปุ่นใช่
自分がどんな魔導士になれる。次はこの依頼についても占ってほしいんだ。
ตัวนี้กด quest อ่ะเดี๋ยวผมกดข้ามมาเลยเพราะว่าผมก็ฟังไม่ออกเหมือนกันขนาดดูอนิเมะเยอะเนี่ย
カルジオン。行ってみる。
เล่นพอรู้เรื่องว่าระบบต่างๆมันเป็นยังไงไป อ๋อเป็นระบบ quest อัตโนมัติกด auto เดินครับ
叶いました。
ได้ของขวัญมา
これ以上放っておいたら
กดรับของขวัญเมื่อ quest เสร็จสิ้น
私は大損。動物を追い払ってくれません。
ภาษาจีนเต็มเลย
報酬として
เฮ้ยมีขี่รถด้วยเรามีรถไหมเนี่ยเราน่าจะมีรถแจกมันต้องมีสิ
この魔法の卵を。みんな頑張って。
มิน่ากามาเต้ทุกคนพยายามเข้านะบางคำก็แปลได้สเกอร์สุดยอดไปเลยเดี๋ยวตรงนี้มีกล่องของขวัญกล่องของขวัญตรงนี้ครับ น่าจะแจกให้เราหรือเปล่าแจกไหมแจกไหมไม่มีอะไรแจกเหรอ login วันที่1วันที่2ไปกดไปก่อน ปลาหมึกสู้สตูแผงแรก
行くよ。
กดตัวนี้ครับกด skill กดเป้าหมายที่จะเลือกโจมตีอ่ะเป็นตัวนี้แล้วกัน กดอีกทีเหรอ อ๋อ ให้สัตว์เลี้ยงตีด้วย โอเคตอนแรกเป็นของเราตอนที่สองเป็นสัตว์เลี้ยงนั่นเอง ตัวนี้ น่าจะเป็นปุ่ม auto แต่เลือก skill ที่ใช้ได้ใช่ไหมน่าปุ่ม auto ครับเลือก skill ที่ใช้ได้ไปไม่ยากไม่ยากเข้าใจไม่ยากสำหรับคนเล่นแนว RPG TurBased มาเยอะๆน่าจะประมาณนี้แหละ มีนักสืบ happy มาจ้ะ ล้มน่าจะหิวตอนนี้เราก็ยังอ่านไม่รู้เรื่องว่าเขาพูดอะไรกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราข้ามไปเลยครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูเนื้อเรื่องอีกทีตอนที่ออกภาษาไทยดีกว่าเราจะได้อินกันอินกว่าภาษาจีนอ่านไม่รู้เรื่องมา เราต่อสู้แล้วทำไมอยู่ๆได้มาสู้นักสืบเนี่ยตีตัวนี้ auto ใช่ไหม เลือก skill ได้ว่าจะโจมตีหรือป้องกันอ๋อโอเค อย่างเงี้ยเหรอ
手加減はしない。
อันนี้ตีปกติ ตีปกติอันนี้เป็นท่าที่ใช้ mana โอเคครับ เข้าใจไม่น่ายาก เฮ้ยเดี๋ยวมีช่วงพักเบรกด้วยเหรอ ข้ามมาอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ก็ดีเฮ้ยนี่ไง แต่งเป็นนี้ได้เหรอไหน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 มี costume มามี costume มาขอใส่ก่อนได้ไหมต้องเข้าใจก่อนว่าเกมแนว RPG Turn-based
船に入港してから売り飛ばしているよね。
อะไรพวกนี้ผมจะมีสายแฟชั่นด้วยซึ่งผมเป็นหนึ่งในนั้นแรงไม่แรงไม่ว่าขอแบบตัวอวยอ่ะ
さっきの様子を見る限り乗り物酔いは本当。
ขอตัวอวยแบบสวยเท่สวยเท่หล่อเท่ไว้ก่อน costume ไม่แรงครับ
親の天心でも聞け。
จะไม่มีแรงเดิน costume ที่ผมบอกว่าไงวะ
俺ことしか知らねえよ。
costume ไม่แพงไม่มีแรงเดินนี่ลูซี่อยากอ่านรู้เรื่องเหมือนกันอยากอ่านรู้เรื่องเหมือนกันเดี๋ยวเราเข้าไทยอ่านรู้เรื่องกันแน่นอนนะผมโอเคตอนนี้น่าจะสอนต่างๆนานาครับผมน่าจะมีตอนนี้ที่ยังไม่ปลดน่าจะมีพวกของสวมใส่ของอะไรน่าจะต้องเล่นไปสักระยะหนึ่งเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆก่อนว่า
ジュエルしか負けてくれ。
gameplay มันประมาณนี้นะเป็นระบบ TurBased ตีไปตีกลับตีกลับตีไปและตัวละครก็อาจจะเป็นแบบออกแนวมินิมินินิดนึงสไตล์น่ารักน่ารักเล่นง่ายครับเล่นสบายไม่เมื่อยมีระบบ auto สบาย easy พวกของสวมใส่น่ะเหรอส่วนพวกของสวมใส่ก็เดี๋ยวค่อยหามาใส่อีกรอบนึงเราก็เล่นให้มันรู้ว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมจากทางเพจหลักกันดีกว่าครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมเห็นมีกิจกรรมมาใหม่ให้ร่วมเข้าเล่นด้วยแจกของรางวัลอีกแน่นอนไปดูกันเลยครับและนี่คือกิจกรรมจากทางเพจหลักครับผมกิจกรรมทำนายพลังเวทจากนิสัยกดคลิกเข้ากิจกรรมนี้ไปเลยครับผมมีลิงก์อยู่ที่เพจนะทำนายพลังเวทจากนิสัยรับฟรีชิ้นส่วนจอมเวทระดับ S เมื่อเข้าร่วมกิจกรรมผมเป็นชิ้นส่วนของลูซี่5ชิ้นเอาไว้เพิ่ม EXP ให้ลูซี่นั่นเองครับผม login ตรงนี้กด login เข้าไปก่อนกดยอมรับติ๊กติ๊กแล้วกดยอมรับไปครับผมเป็นยอมรับกฎกติกาและเงื่อนไขของทางเพจนั่นเองโอเคนะจ๊ะส่วนวิธีการ login ครับผมจะ login ได้ทาง2ช่องทางทางหน้าจอเลยโอเคนะครับผม login ทาง Facebook ผมก็กด Facebook ปึ้งเสร็จแล้ว login เรียบร้อยกดเริ่มเล่นเลยเมื่อมีเวลาว่างคุณมักจะทำอะไร ออกกำลังกายฝึกฝนทักษะผมชอบอ่านหนังสือ เวลาคุณอยู่กับเพื่อนคุณเป็นคนแบบไหนระหว่างเป็นตัวตั้งตัวตีกับเป็นผู้สนับสนุนที่ดีไปไหนไปกันใครไปไหนไปตามเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้สนับสนุนดีกว่าปั๊บ คุณเป็นคนชอบทำงานในลักษณะใดลงมือทำไม่รีรอวางแผนล่วงหน้าให้รอบคอบก่อนทำทำเลยดีกว่าผม คิดปุ๊บทำปั๊บเดี๋ยวมันจะลืมพอลืมเดี๋ยวมันขี้เกียจ <laughs> คุณเป็นคนมีบุคลิกภาพอย่างไรรักสันโดษชอบอยู่กับตัวเองมีความสุขท่ามกลางหมู่เพื่อนและเข้าสังคมเก่งเฮ้ยอย่างผมเข้าสังคมโคตรเก่งจริงๆคุณเป็นคนใช้ชีวิตในลักษณะใด เชื่อในปัจจุบันดำเนินให้มีความสุขกับผมยอมลำบากในตอนนี้เพื่อเป้าหมายในอนาคต เชื่อในปัจจุบันดำเนินชีวิตให้มีความสุข ยินดีด้วยครับผมเลือกหนึ่งตัวละครเพื่อสร้างบัตรผู้ใช้เวทไดนากับเทียไดนากับเทียเวทยาเหมือนกันเป็นหน่วยสนับสนุนเลยเนี่ยอ่ะเป็นไดนาแล้วกันอ่ะพอจะหลังจากที่เราตอบคำถาม5ข้อเสร็จแล้วครับผมเราก็จะได้บัตรจอมเวทมาที่เหลือเหลือแค่กดแชร์ตอนนี้แชร์สามารถแชร์ได้2ช่องทางครับผมระหว่าง LINE หรือ Facebook ก็ได้กดแชร์นี่แชร์ไปยัง LINE หรือ Facebook ก็ได้ก็ของผมแชร์ไปยัง Facebook สายสนับสนุนก็มาสายสนับสนุนก็มาโอเค จัดไปครับกดแชร์อยู่ใส่ล่ะนี่กลางแชร์โพสต์ไปที่ Facebook เรียบร้อยครับปิ้งยินดีด้วยคุณทำการแชร์สำเร็จคุณมีสิทธิ์ได้รับรางวัลชิ้นส่วนจอมเวทลูซี่5ชิ้นโอเคนะครับวิธีการรับของรางวัลครับผมไม่ยากครับผมก็แค่หลังจากเกมเปิดแล้วไปสร้างตัวละครครับผมของก็จะส่งเข้าตัวละครนั้นผ่านทางอีเมล ซึ่งของเนี้ยมันจะถูกส่งภายในเกมภายใน14วันหลังจากเกมเปิดไม่ยากกดรับของที่กล่องจดหมายได้เลยครับกดยืนยัน และมีอีกข่าวจะแจ้งครับผม <laughs> พอดีเปิดมาหน้านี้พอดีก็เลยคิดได้ อีกข่าวหนึ่งก็คือ ตอนนี้ครับผมมีคนลงทะเบียนล่วงหน้าไปแล้วทั้งหมด3,200,000 คน แน่นอนครับ3,200,000 คนเกิดอะไรขึ้น ได้รับจอมเวทฟรี นี่ไง จอมเวทเอลซ่าครบ3ล้านคนได้เอลซ่าฟรีตอนนี้เราได้จอมเวทเอลซ่าระดับ SS ฟรีกันทุกคนแน่นอนครับผม <laughs> ขอบคุณทุกๆคนด้วยที่ช่วยกันมาลงทะเบียนทำให้พวกเรานั้นมีจอมเวทเอลซ่าใช้กันของฟรีใครๆก็ชอบสำหรับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนก็ผมก็มาลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็แอบๆได้ยินข่าวเหมือนกันนะผมว่ากำลังจะเปิดให้เล่นในไม่ช้านี้อดใจรอกันนิดนึงสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรคลิปต่อไปนั้นสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยถ้าผมมีเวลาว่างผมทำให้แน่นอน 100% สำหรับวันนี้ได้เวลาแล้วครับผมจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีบ๊ายบาย